โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Florentino อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่ามาร์คนั่นเองนะครับ ก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากให้ผมอัปเดตการเดินเกมของเฟอร์เรนด้วยนะครับ คือผมก็ไม่ได้อัปเดตมาค่อนข้างนานนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการเดินเกมของเม็ดส้มคนแรกประจำซีซั่นที่ ยี่สิบหก นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผม เล่นเฟอร์เรนไปทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก เกมอัตราชนะ ห้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป เก้าสิบห้า เกมอัตราชนะ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้น ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น Florentino ในตำแหน่งของป่านั่นเองนะทุกคน ส่วนเรื่อง rune เนี่ยผมจะขึ้นมาให้หน้าคลิปนะครับ ไอเทมเราจะมาดูพร้อมกันในเกมนี้นะว่าน้องเขาเนี่ยจะออกเป็นไอเทมอะไรบ้างนะ ผมบอกได้เลยนะว่าเฟอร์เรนคนนี้เล่นโหดมากนะครับ ผมเคยเล่นกับน้องเขาอยู่นะ ลำแบบตัวแทบติดตลอดเลยนะ เดี๋ยวต้องดูนะทุกคน เริ่มเกมมาเนี่ยก็จะเริ่มฟาร์มเป็น buff ฟ้าก่อนนะครับ จะสังเกตนะครับว่า patch ใหม่เนี่ย spell Punish จะปรับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยประมาณ เก้าร้อย กว่าๆนะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน อ๋อ แล้ว buff ตัวเองโดนเวทนะครับ เวเลสเข้าไปเวทด้วย อ้อยน่าจะจบล่างนะทุกคน ก็น่าจะได้แค่ตัวเล็กนะครับ คือฮีโร่อีกฝั่งเนี่ยเขาเป็นตัวค่อนข้างต้นเกมนะ เขาก็เลยเข้ามาเวทได้นะ โอ้โห ซีเนียลโดน first ด้วยนะครับ เราต้องหาจังหวะฟาร์มนะครับ เวเลสได้แดงด้วยไง ป่าล่างน่าจะพังแล้วนะครับ ต้องมาฟาร์ม creep ที่เหลือข้างบนนะ ดาวในเกมนี้เนี่ยเกือบเกือบ supreme เลยนะครับ คือต้นซีเนี่ย rank ใกล้ supreme เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เจอแต่คนเก่งๆนะทุกคน ก็เป็น Florentino สายขวานนะ นี่เขาก็ต้องมารับ wave ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเวลสี่ไม่ทัน object นะ โห แล้วคือข้างล่างโดนยับเลยนะทุกคน ขึ้นมาดักพุ่มนะครับ เอามาแล้วเวเลส มี buff แดงด้วยนะ เอาแล้วแวนได้ครับผม เปิด object เลยนะครับ ลำไปครับผม ได้ object มานะแต่โดนแพนด้าย่ำกระหม่อมใส่นะ ได้มังกรแต่ว่าไม่ได้ใช้ buff นะครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้แค่ช่วงต้นเกมนะ เกิดมาใหม่ก็มาฟาร์มต่อนะครับ สกอร์นี้ก็ห่างกันสองตัวนะทุกคน เขาจะขึ้นเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ต่อนะครับ เกมนี้ก็เป็น combo ทางด้านของเฟอร์เรนกับซีเนียร์ด้วยนะทุกคน เอาละ น่าจะเริ่มเห็นความมันแล้วนะครับตอนนี้ ข้างบนก็นัวกันมากนะ อันนี้วิ่งมาเข้า buff ฟ้าเลยนะครับ ลำไปครับผม มีใครมาไหม เอ้า เจอแพนด้านะ แปะแล้วครับผม ลำไป ซีเนียลลงสวยครับ เรียบร้อยครับผมได้สองตัว เอาเวเลส อีกตัวหนึ่งไหม ยังไง เรียบร้อยครับ double kill อ่า พอเขาได้รองเท้ากันซีซีแล้วเนี่ย เขาก็จะออกเป็น Nightblade ต่อเลยนะทุกคน เน้นเกาะด้วยนะครับ เกมเริ่มกลับมาแล้วนะ คือ fight นี้เนี่ยกลับมาได้เปรียบเลยนะ ถึงต้นเกมอาจจะโดนเวทป่านะครับ ชิ้นต่อไปที่จะออกเนี่ยก็น่าจะเป็น Spear of Longinus นะทุกคน ฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆนะครับ โอ้แวน แวนเงินหนึ่งเลยเนี่ย แวน patch นี้ก็มาแรงนะทุกคน คือต้นเกมเนี่ย trade กับ carry ได้แทบทุกตัวเลยนะครับ แต่แค่มันเล่นเวทไม่ได้นะ เอาละครับ ตอนนี้ สี่ นาทีนะ ซีเนียลมีลงด้วยนะครับ เจอใครน่าจะเปิดเลยหรือเปล่า เข้าฟ้าอีกแล้วครับ ป่าเขาเหมือนป่าเรานะ เข้าแบบชิวๆ ไม่ต้องกลัว ซีเนียลรอช่วยนะ เอาแล้วผมแปะเวเลสไปลำหนึ่งทีครับผมได้เวเลสมา พันนิดยัดหน้า เอาคิกซี่หลุดเดียว เรียบร้อยครับ double kill นี่คือน้องเขากล้าเล่นมากนะทุกคน โอ้ย ฮายาแดดหลบทันนะครับ ถ้าโดนดอกนี่เผลอๆไหลต่อนะ นี่นะครับ main Florentino ต้องมีความกล้าเล่นนะ ได้แล้วครับผม Spear of Longinus rune ที่น้องเขาใช้เนี่ยจะเป็นคีย์สิบหกนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ
An ally has been defeated.
ผมชอบแบบ step การลำน้องเขามากเลยนะ คือมันลำแบบเหมือน cancel animation นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แบบ main เฟอร์เรนเนี่ยน่าจะดูออกนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าแบบลำปล่อยมือกับลำไม่ปล่อยมือมันเป็นยังไงนะทุกคน เอาดี ปาดอกไปครับผม แปะฮายาครับ เอ้าแล้วอ้อยโหนมา เอาอ้อยเขาไม่ยอมนะครับทุกคน ตอนแรกนี่รอดแล้วนะ โหนกลับมารับเฟอร์เรนอีก buff ฟ้าขึ้นอีกแล้วนะครับ เวทรัวๆนะ อ้อยไม่ได้ฟาร์มเลย สองคนก็เฟี้ยวได้นะครับ เล่นกับซีเนียลนะ มาแล้ว ulti แปะใส่เลยครับผม เวเลสรับกำแทนนะครับลำคาป้อม โอ้โห เยอะเกินนะตอนนี้ สี่ต่อสองนะครับ
An ally has been defeated.
ตรงกลางเพื่อนก็ได้ tower ไปนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเอ่อ Shield of Los นะครับผม หก kill แล้วนะ ใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนใครที่แบบติดเม็ดส้มอยู่เนี่ยอยากออกช่องก็ลองทักผมมาได้ทางเพจ Facebook นะครับ เอาแล้วตอนนี้ครับเวเลสโดนอีกแล้วนะ คิกซี่ต้องเสีย flick หนีเลยนะครับ เอาเฮ้ยยังไงอ้อย โอ้โห โดนแวน solo kill นะครับ เอา object ต่อเลยนะครับ ลำไปลำไป ชิวๆครับผม เรียบร้อยครับ แปดนาที ข้างล่างได้บาแลกเลยนะครับ ไวมากนะทุกคนเกมนี้ รู้สึกว่าเฟอร์เรนเนี่ยถ้าไม่ลุมน่าจะเอาไม่ลงนะครับ มาแล้วครับ Shield of Los พร้อมบวกทุกสถานการณ์นะตอนนี้ อันนี้เขาคือเชิง passive ไว้รอลำเลยนะทุกคน อ้าวแล้วเวเลสโดดเวลนอมใส่แบบไม่เกรงกลัวเฟอร์เรนเลยนะครับ ulti แปะเข้าไปครับ เฟอร์เรนบอกไม่ต้องเดี๋ยวเราเอาให้ เอาคาบ่อเลยไหมคาบ่อเลยไหม โอ้โห โหดเกินอันนี้ เอาแบบบ่อเขาก็เหมือนบ่อเราอ่ะเออลำสุดจัดนะครับ ตายไปสี่ตัวนะครับ ที่เหลือก็น่าจะฝากฝังให้แวนนะทุกคน ดูดิทุกคนแบบแวนมันโหดมากเลยนะแผ่นนี้ ตีป้อมไปเลยครับ เฮ้ย นี่เก้านาทีครึ่งเองนะทุกคน เกมนี้ คือแบบไวมากนะ นี่นะครับก็เป็น Florentino อันดับหนึ่งนะทุกคน น้องมาร์กนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าน้องเขาแบบเล่นเก่งมากนะ แบบเจอใน rank ด้วยแล้วก็ ซี โอ วี ด้วยนะครับ นี่ครับ สี่สิบเจ็ด ดาวนะครับผม เอ็ม วี พี ไปนะ อ่า ลำขนาดนี้ไม่ได้ M ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ทั้งคิวเอง เปิด fight เอง ค้ำ fight ให้ด้วยนะครับ ครบจบในที่เดียวนะทุกคน ก็สำหรับช่องทางการติดตามของน้องมาร์กนะครับ น้องเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับผม ช่องนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามให้น้องเขาได้นะครับ ในช่องก็มีไฮไลท์ Florentino มากมายนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ